สวัสดีครับ พบกับควานจอยช่องพังใบเฟิร์นครับผม วันนี้ควานจอยก็มา ได้ มาเตรียมผลไม้นะครับ เตรียมแตงโมนะครับ แตงโมเราก็จะ นำ แตงที่เราได้มาครับล้างน้ำก่อนครับ เพื่อความสะอาดให้น้องช้าง เราจะไม่ใช้เปลือกนะครับ เราจะ อ่าใช้เฉพาะข้างในครับ เนี่ยจะเป็น เป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนหลังจากที่เรา ฝานเปลือกออกแล้วครับ ก็จะเตรียมอาหารพรีออเดอร์ สำหรับคุณพี่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่จะเมตตามอบอาหารให้น้องช้างนะครับ ก็เราก็จะเตรียมมี แตงโม มันแก้ว แล้วก็อ้อยนะครับ วันนี้เราก็จะมีสามอย่างครับ ก็ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ
อร่อย
หลังจากที่เรา เตรียมแตงโมนะครับ กับมันแก้วนี่ครับ ผมปอกเปลือกให้ด้วยนะครับ ก็จะมีมันแก้วหวานอร่อยกับแตงโมนะครับ นี่ก็เราก็จะเตรียมอาหาร ออเดอร์แรกนะครับ เป็นออเดอร์ของพี่กวินาถนะครับ กวินาถ สามร้อยคะแนน พี่กวินาถผมขออนุญาตนะครับ ผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนคะแนนเป็น ตะกร้าของเราใหญ่มากนะครับ ทุกคน นี่ครับผมตะกร้าใหญ่นะครับ เราจะขอเปลี่ยนเป็น ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวควานจ่อยก็จะพาไปดูนะครับ อ่า ว่า เราวิธีการ ปอกอ้อยให้น้องช้างนะครับ เป็นยังไงครับ ตามเราไปดูกันเลยครับ อ่า ให้เห็นตอนปอกอ้อยด้วยคุณแม่ อ่า เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ วิธีการปอกอ้อยเป็นยังไงนะครับ ต้องใช้มีดสองคมนะครับ ปอก อันนี้มีดอาจจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ อ่า มีดอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการ เตรียมอ้อยนะครับ ทำไมเราต้องปอกใช่ไหมครับ เพราะว่าอยากให้น้องได้กินง่ายๆนะครับ เคี้ยวง่ายๆครับผม เคี้ยว อ่า ถ้าเรานำปอก เปลือกออกให้เขานะ ให้น้องๆก็จะเคี้ยวง่ายนะครับ คุณแม่อาจจะไม่ค่อย สันทัดนะครับ ในการช่วยเท่าไหร่ เพราะว่าคุณแม่ก็ จะติด ตรงที่ต้องดูแลนะ น้อง คนพิการ อาจจะช่วยควานจ่อยได้ไม่สักเท่าไหร่นะครับ ก็ ก็ต้องใช้ความ พยายามนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้ามาอุดหนุนนะครับ บ้านน้องใบเฟิร์นด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ นี่ ก็จะให้ดูกันไปนะครับว่า มันจ่อยปอกอ้อยเป็นยังไงบ้าง ก็มาอุดหนุนแล้วก็ให้กำลังใจควาญจ่อยได้ครับ คุณแม่อาจจะปอกไม่ค่อยเก่งนะครับ อาจจะไม่เหมือนควาญจ่อย เพราะว่าควาญจ่อย อาจจะมีความคล่องอยู่ในตัวนะครับ
โอ้แม่ก็บ่มีเนาะ
นี่ครับคุณแม่ครับปอกอ้อยนะครับ ไม่รู้ว่าลำนี้นะครับ จะใช้เวลานานไหมนะครับ ถ้าเป็นควาญจ่อยก็คงจะเสร็จไปนานแล้วครับผม
โอ้
ฝากเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะครับ อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนนะครับ บ้านน้องใบเฟิร์นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้ควาญจ่อยครับผม นี่ครับ ฝากอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ควาญจ่อยด้วยนะครับ ควาญจ่อยอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ควาญจ่อยอาจจะรับเป็น พรีออเดอร์ครับผม เพราะว่า อาจจะไม่ค่อย เก่งในการพูดสักเท่าไหร่ แล้วก็ อ่า พอดีควาญจ่อยไม่มีคนช่วยเนาะ ก็เลยไม่สะดวกในการไลฟ์สดนะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นรับ พรีออเดอร์ แล้วกันนะครับ ก็ใครสามารถ สั่งจองสามารถโทรมาหาควาญจ่อยได้เลยนะครับ ที่ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด ห้า ทวนอีกรอบนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด ห้า นะครับ อ่า ถ้าสำหรับคุณพี่ท่านไหน สั่งจองแล้ว ออเดอร์วันนี้ก็อาจจะนำไปให้น้องพรุ่งนี้ นะครับ แต่ออเดอร์วันนี้ก็จะเป็นของคุณพี่กวินนาถนะครับ ของคุณพี่กวินนาถ สามร้อยคะแนน พี่กวินนาถผมต้องขออนุญาต อ่า ปรับราคานะครับ ปรับคะแนนนะครับ ให้ เป็นห้าสิบคะแนนนะครับ
ตะกร้าเยอะตะกร้าใหญ่
เพราะว่าจะพาไปดูตะกร้านะครับ ตะกร้าของเราใหญ่มากครับทุกคนครับ เราก็จะมาดูนะครับว่า อ่า ควาญจ่อยได้เตรียม อาหารให้น้องช้างเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ มาเริ่มมาเทิมเลยครับ นี่ครับ ก็จะนำแตงโมครับ ใส่ ก็จะมี อ้อย มีแตงโม มีมันแก้วนะครับ ใส่ให้น้องนะครับ วันนี้ออเดอร์ของเรานะครับ ก็จะเป็นหกตะกร้านะครับ หกตะกร้าของพี่กวินนาถนะครับ นี่ครับผมให้น้องได้กินจุใจไปเลย ให้น้องได้กินจุๆนะครับ ใหญ่ๆครับผม นี่ครับผม
ใส่ช้าง
นี่ครับ
ใส่
อันนี้เราก็จะเป็นสามตะกร้าแล้วนะครับ สามตะกร้าเราก็จะเหลืออีกสามตะกร้านะครับ คุณแม่เอาใส่ให้หมดเลยคุณแม่ อ่า เอาอ้อยที่เหลือใส่ให้หมดเลย เพราะว่าเราทำตามออเดอร์นะครับ นี่นี่ใส่ตัวนี้คุณแม่เนี่ย อ่า ใส่เยอะๆให้น้องๆได้กินจุกๆนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ เราก็เตรียมพรีออเดอร์วันนี้ครับหกตะกร้านะครับ มาไว้ให้น้องๆแล้วนะครับ มาดูครับผม ดีใจใหญ่เลย ดูนะครับ ดีใจใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลย จะได้กินของอร่อยอร่อย นี่ครับผม อ่า เราก็จะแบ่งเป็นตัวละสามตะกร้านะครับ นี่ครับตะกร้าโตๆเลย นี่ครับพี่ใบเฟิร์นก็ นี่ ดีใจใหญ่เลย อุ้ยวันนี้ฉันจะได้กินอาหารอร่อยอร่อย นี่อ้าว เอาคุณแม่เอาอาหารไปให้น้องปอมแปมก่อน จะให้น้องปอมแปมสามตะกร้าก่อนนะครับ
เข้าใส่อันนั้น
ป้อนเลยก็ได้คุณแม่ไม่เยอะ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดู อ่าสวัสดีค่ะก่อนลูก ปอมแปม อ่าสวัสดีขอบคุณพี่กวินาถก่อนเร็วขอบคุณค่ะก่อน ไหนทำยังไงเสียงก่อนเร็ว ไม่เอา
เสียง
อ่าขอบ อ่าขอบคุณค่ะขายังไงขาด้วย ขาด้วย ไหนทุจ้า ไม่ขาน่ะ ขาน่ะ ขา ขา หนูยังไม่ ขาหนูอยู่ไหนน่ะ ขาหนูน่ะ อ่ะขาเร็ว นี่ ดีใจใหญ่เลย เอาขาก่อน ขาก่อนลูก เสีย เอาสวัสดีค่ะ เสียงด้วย เสียง ขายังไงขา เสียง เสียงด้วย ขาน่ะขาไขว้ขาไขว้ด้วยยอดขายอดตัวที่สวยไม่เอาไม่น่ารัก ไม่ให้ไม่ให้อ่ะ ถอยถอยก่อนลูกถอยถอยขายังไงอ่า สวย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 ด้วยอ่าสวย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 ก่อน โอเค ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มอบ คะแนนนะครับให้น้องๆนะครับได้กินของอร่อยๆนะครับ ก็ควาญจ่อยก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็อาจจะพูดผิดพูดถูก ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับผม อร่อยใหญ่เลย ดูสายตานะครับสายตาครับ ดูตาครับผม โอ้โห ดูสายตานะครับ นี่ครับผม
เออ ย่อขาด้วยย่อขาด้วย
จะพาคุณแม่มาเล่นกับ พี่ใบเฟิร์นนะครับ
ย่อขาด้วย
นี่ ใบเฟิร์นกินนี่ตัวท็อปเลยนะครับเรื่องกินครับเรื่องกินไว้ใจ ใบเฟิร์นครับไว้ใจน้องใบเฟิร์นนะครับ
สองตะกร้าแล้ว
อันนี้ก็ไปสองตะกร้าแล้วนะครับอ่าตัวละ
ตะกร้าที่สาม
อ่าทุจ้าก่อนเร็วลูกทุจ้าก่อนเร็วใบเฟิร์น
ทุจ้าเออขอเสียงหน่อยเร็ว
อ่าไหน นี่ เรื่องกินไว้ใจหนูค่ะ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะ สำหรับหนู มีเท่าไหร่หนูฟาดเรียบ
ขอเสียงหน่อย
นี่นะครับผมก็เป็นช้างครอบครัวเนาะ คุณแม่อาจจะไม่ค่อย เก่งในการ อ่าสื่อสาร หรือว่า
สวัสดีค่ะ
อ่า เขาไม่ค่อยได้ ได้คุกคีเหมือนควาญจ่อย ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจครับผม ก็ ถ้าพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับที่เห็น อ่าเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ อาจจะมีคำถามว่า
ขอเสียงหน่อย
ทำไมต้องทำแบบนี้เพราะ
เออ
ควาญจ่อยไม่มีคนช่วยนะครับแต่ ในเรื่องคะแนนของเรานี่นะครับเรามีความจำเป็นที่จะใช้คะแนนเราอยู่หลายอย่างเลยเพราะว่า ตั้งแต่โควิดเข้ามาในครอบครัวของเราเนาะ ก็เราเป็นครอบครัวรับจ้างนำช้างไปรับจ้างอะไรเงี้ย ก็ประสบปัญหามาปีกว่าแล้ว อ่าทำให้คะแนนที่เราเก็บ
ขอเสียงหน่อยเร็ว
อ่า ไว้ไม่เหลือแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ทีนี้คุณแม่เองและก็ทางควาญจ่อยเองนะครับก็จำเป็นต้องใช้คะแนนนะครับ คะแนนไม่ว่าจะเป็น อ่า การนำคะแนนไป
ตะกร้าที่สี่
ไปใช้หนี้สินนะครับ ไปใช้หนี้สินนะครับ ก็ ก็จึงจำเป็น อ่า
ขอเสียงหน่อย
ก็อย่าลืมอุดหนุนและช่วยควาญจ่อยอีกแรงหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกลำบากมากนะครับ อ่า ลำบาก
ขอเสียงหน่อยเร็ว
เพราะว่าควาญจ่อยต้องพูดแบบตรงๆเลย ไม่มีคะแนนจะใช้หนี้เขาแล้วนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ให้ความเมตตากรุณาด้วยนะครับ ก็คะแนนนี่ควาญจ่อยจะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นค่าอาหารน้องช้าง อ่า ส่วนที่สองก็จะเป็นใช้ อ่า ใช้ ใช้หนี้ ส่วนที่สามก็จะเป็นค่าใช้จ่าย อ่า ในการไปตัดหุงหาอาหารให้น้องช้างนะครับ ส่วนที่สี่นะครับ เราก็อยากจะเปลี่ยนต้นเสาต้นนี้นะครับ ให้พี่ใบเฟิร์นนะครับ
ขอเสียงหน่อยเร็ว
แล้ว ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็อยากจะทำร่มนะครับ ร่มให้พี่ใบเฟิร์นนะครับ ก็ความขอความเมตตานะครับ คุณพี่ที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเราไม่ลำบากนะครับ เราคงไม่ทำแบบนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ชีวิตลำบากมากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ
ตะกร้าที่ห้าแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูครับผมว่าเหลือกี่ตะกร้า
ปอมแปมเร็วเอาขอเสียงหน่อย
นี่ เรื่องกินไว้ใจหนูนะครับ เรื่องกินไว้ใจหนู
เออ
นี่จะพาดูตานะครับ ตาเป็นยังไงครับ
เออ ขอเสียงหน่อยย่อขาด้วยย่อขาด้วยย่อขาด้วย
นี่
ย่อขาด้วย
นี่นี่นี่ดูดวงตานะครับ
ย่อขาด้วยลูกย่อขาด้วยปอมแปม
ดูดวงตาเนาะ ฝากคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ อ่า ดูความน่ารักของน้องนะครับ อ่ะปอมแปมทุจ้ายังไงลูก ทุจ้า
ทุจ้า
ทุจ้ายังไง
ทุจ้าทุจ้า
อ่า
ขอเสียง
ขาด้วย
ย่อขาด้วยย่อขาด้วย
ขายังไงเฮ้ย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 
ย่อขาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยขายังไงขา โอ้โห อันนี้ก็ เป็นการใช้คำสั่งนะครับเหมือนกับอ่าถ้ามีของกินเนี่ย
อ่ะย่อขาด้วยย่อขาด้วย
อะไรก็ยอมนะครับอะไรก็ยอมอ่า วานอนสอนง่ายนะครับ ถ้าไม่มีของกินก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ ต้อง อ่า เหมือนกับโอ้ยไม่ทำหรอกฉันไม่ได้กินอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือน
ตะกร้าที่หก
นี่ครับนี่ก็จะเป็นตะกร้าสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับผมก็จะพาไปดูตะกร้านะครับ นี่ครับผม ตะกร้าหนึ่งสองสาม นี่ก็จะเป็นสี่ห้านะครับสี่ห้าอ่าสี่ เดี๋ยวก็จะวางให้ ได้ดูนะครับนี่ตะกร้าที่หกนะครับ
ปอมแปมขอเสียง
นี่ครับ
เสียง เสียงหน่อย
นี่ครับผม ก็เป็น
โอ้โหดู
ความอร่อยของน้องช้างนะครับก็ถ้าน้องช้างบอกว่าถ้าน้องช้างพูดได้เนาะน้องช้างก็คงจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ น้องช้างก็คงจะพูดว่า ขอหนูกินทุกวันได้ไหม นี่ครับผม ดูสายตานะครับ พ่อจ่อยหนูลำบากแล้ว นี่นะครับอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ นี่ครับ ความตั้งใจควาญจ่อยนะครับ
ขอเสียง
คงจะเลี้ยงน้อง
ขอเสียงหน่อย
ให้ตายจากกันไปคนละข้างเลยนะครับ นี่ครับผม ดูตาครับผมมีความสุขมากครับโอ้ยมีความสุขมาก นี่ครับ
เอาใส่ปากเลย เออ อยากได้เยอะๆ ขอเสียงหน่อย
อ่าไหนขาด้วยขาตึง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 ไหนเต้นให้ดูก่อนเต้นให้ดูเต้นยังไงไหนเต้นเต้นไม่เอาเต้นเต้นไหนขาโยกขาด้วยอ่ะโยกขาโยกเต้นก่อนอ่ะ
ขา เต้นก่อนเร็ว
อ่ะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเต้นก่อนอ่ะเต้นเต้นไหนเต้นยังไงไหนตึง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 อ่ะเร็วเต้นก่อนเร็วอ่ะโยกขาก่อนอ่ะโยกขาอ่ะโยกขาก่อนเร็วอ่ะเต้นเอ้ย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 เอาโหเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นก่อนเร็วเอ้ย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 อ่ะสวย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 อ่ะเต้นอ่ะเต้นเต้นเอ้ยเฮ้ยยึกไม่เอาเอานาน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 ขาด้วยเอ้ยอ่ะเต้นเต้นเต้นดีๆขาสวยๆไอ้เต้นอุ้ยเต้นเต้นเต้น เต้นเต้น ไหนขาอ่ะขาเต้นสวยเร็วอ่ะเต้นเต้นหน่อยลูกเต้น อ่ะเต้นก่อนเร็วเต้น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 เดี๋ยวพี่ เอฟ ซี อุดหนุนใหม่เร็ว เร็ว อ่ะเต้นเต้นยังไงเต้นยังไง อะไรอ่ะโยกโยก อ่ะโยกโยกเข้าไปให้มันหยุดโลกอ่ะโยกโยก อันไหนไหนหนูเต้นก่อนเร็วเฮ้ยเต้นให้ดูก่อนเร็ว โอ้โหงอนแล้วงอนแล้วงอนแล้ว งอนแล้ว งอนแล้วเอ้ยเอ้ย งอนแล้วเฮ้ยเฮ้ยเต้นอย่างนี้บ่เอาเอาเต้นอย่างนี้เลยบ่อ๋อเอาแม่แม่เอาให้แม่ งอนแล้ว นี่ก็จะเป็นตะกร้าสุดท้ายนะครับให้น้องนะครับ นี่นะครับ ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดเงินขอให้ได้เงินนะครับคิดทองขอให้ได้ทองนะครับ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ขอพระครูประกรรมนะครับจงคุ้มครองคุณพี่ ทุกท่านทุกคนนะครับตลอดถึง อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามควาญจ่อยนะครับ ขอให้ชีวิตการงานนะครับ จงพบแต่ความเจริญก้าวหน้านะครับ ก็ วันนี้หลังจากที่เราได้นำผลไม้ ออเดอร์แรกนะครับเป็นของพี่คุณพี่กวินาถเราก็คงจะ อ่า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ อ่าให้เรามี กำลังในการเดินไปข้างหน้านะครับกราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ